นี่ออกมาเดินป่าเดินเขา วันแรกของปีนะครับผม ไม่รู้จะหมานหรือเปล่าครับ หาผักหวานป่าครับ หาผักหวานหา ผึ้งครับผม วันนี้มาคนเดียวครับ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่าครับเนาะ ไปครับดูกันไปเลยครับ ขอขึ้นเขาก่อนนะครับผม สวัสดีครับชาวโลก รังเจ้าอยู่ไหน ดูครับ แม่ผึ้งแม่มิ้ม เต็มเลยครับผม รังไหนไม่รู้ครับ เจอรังอ่อนสองรังนะครับ ยังไม่มีน้ำนะครับผม ก็ไปถึงต้นผักหวานนะครับผม ต้นผักหวานครับผม ลอยเข้ามาเก็บไปแล้วนะครับ ก็ยอดบนก็ยังพอมีนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักหวานก่อนนะครับผม